สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องสระเสียงยาวนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันสองตัวก่อนนะคะ ก็คือสระอาและสระอี อ่า สระแรกก็คือสระอา ออกเสียงออาอา เป็นสระเสียงยาวใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าสระเสียงยาวเนี่ยจะมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกเลย ขออาขา ไหนเด็กๆลองสะกดพร้อมกันสิคะ ขออาขา ต่อไปคำที่สอง ตออาตา ไหนลองสะกดสิคะ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปคำที่สาม ยออายา สะกดไหม สะกดได้เลยค่ะ ยออายา ต่อไปคำที่สี่ ลออาลา ไหนเด็กๆลองสะกดสิคะ เก่งมากๆค่ะ ต่อมาเราจะมาดูสระตัวต่อไปก็คือสระอี ออกเสียงออีอี เป็นสระเสียงยาวเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูคำแรกเลย คำแรกจะเป็นคำว่าอะไรนะ เด็กๆรู้ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ คำแรกก็คือตออีตี ไหนลองสะกดพร้อมกันสิคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปคำที่สอง จะเป็นคำว่า ดออี ดี ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำที่สาม เป็นคำว่าอะไรคะ เด็กๆสะกดพร้อมกัน อ่า ถูกต้องค่ะ ปออีปี ต่อไปคำที่สี่ คำว่า รออีลี ไหนเด็กๆสะกดพร้อมกันสิคะ รออีลี เก่งมากๆค่ะ วันนี้ teacher จะสอนนักเรียนแค่สองสระนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อกัน วันนี้ให้เด็กๆกลับไปทบทวน กลับไปอ่าน กลับ ไปฝึก อ่านสระให้ถูกต้องนะคะ แล้วมาพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย